ทุกท่านครับ ประวัติศาสตร์เราก็รู้แล้วนะครับ ใครบ้างที่จำเป็นต้องทำกุรบานเราก็ทราบกันแล้ว แต่ท่านทราบกันไหมครับว่า กุรบานเนี่ยมันคืออะไร และถ้าวันนี้เราจะต้องทำกุรบาน เรานั้นต้องเลือกกุรบานอย่างไรครับให้ดีที่สุด เพื่อที่จะทำกุรบานให้กับตัวของเราเองในปีนี้ครับ มูลนิธิอันนาสร่วมกับสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมอันนาสทีวี ภูมิใจนำเสนอ กุรบานเดอะซีรีส์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่รับชมรายการทางอันนาสทีวีทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ผมได้รับมอบหมายนะครับให้มาพูดคุยกับพี่น้องถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของกุรบานพี่น้องครับซึ่งถือว่าเป็นการทำทานนะการกระทำที่เป็นซุนนะห์ของท่านนบีนะครับคำถามตรงนี้ที่ได้รับมอบหมายมาก็คือใครบ้างที่จะต้องทำกุรบันหรือใครที่เหมาะสมในการทำกุรบันพี่น้องครับฮุกกลมของการทำกุรบันเนี่ยตามยุมฮูดอุลามะก็คือปราชญ์ส่วนใหญ่นะครับบอกว่าเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์คำว่าซุนนะห์มุอักกะดะห์นั้นหมายถึงการกระทำที่เน้นย้ำให้ปฏิบัตินะให้ปฏิบัตินะซึ่งถ้ามีความสามารถนะครับก็ให้กระทำแต่ถ้าเราไม่มีความสามารถแน่นอนพี่น้องจะไม่กระทำนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นบาปแต่ประการใดนะครับส่วนหนึ่งที่เป็นความเข้าใจที่ผิดและคลาดเคลื่อนก็คือเข้าใจว่าการทำกุรบันเนี่ยคือทำทีเดียวหรือนานๆทีทำซึ่งอันนี้ไม่ถูกเพราะไปดูการปฏิบัติของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะเห็นว่าท่านนบีเนี่ยทำทุกปีนะท่านนบีเนี่ยทำอุดฮิยะห์หรือทำกุรบานทุกปีเลยครับดังนั้นเป็นการที่ดีสำหรับพี่น้องที่อัลลอฮ์ให้ริสกีแก่ท่านนะเราก็ทำทุกปีเลยนะครับจะ1ส่วนนะครับนั่นหมายความว่าวัวตัวหนึ่งเนี่ยสามารถจะมีหุ้นส่วนกันทั้งหมด7คนจะเป็นส่วนของวัวก็ได้หรือจะเป็นแพะเป็นแกะ1ตัวก็ได้นะครับนั่นก็คือถือว่าเราได้ทำอุดฮิยะห์แล้วส่วนอีกกรณีหนึ่งที่อุดฮิยะห์นั้นจะกลายเป็นวาญิบหรือว่ากุรบันเป็นวาญิบเนี่ยก็คือในกรณีที่เรานาซัรเราบนบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นถ้าหากว่าเรานั้นขายที่ได้นะลูกสอบติด ทุนนะครับมาดีนะอันนี้ผมสมมุตินะฉันจะทำกุรบาน นะ1ส่วนฉันจะทำกุรบานวัว1ตัวเมื่อเราบนบานต่ออัลลอฮ์และได้ตามที่เราประสงค์แล้วเนี่ยก็ถือว่าจากซุนนะห์มุอักกะดะห์ก็กลายเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องทำและแน่นอนว่ากุรบานพี่น้องครับปีหนึ่งเราทำครั้งเดียว ไม่ได้ทำกันตลอดทั้งปีนะเพราะว่าจะมีช่วงเวลาในการเชือดก็คือหลังจากที่เราละหมาดอีดอิดินอัลฎอฮาจนกระทั่งถึงอายามุตตัชรีกอีก3วันนั่นเองลักษณะของสัตว์ที่จะ นำมาเชือดกุรบันหรือทำอุดฮิยะห์นะครับต้องมีลักษณะอย่างไรพี่น้องครับ นี่คือ การเชือดสัตว์นะเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลานะซึ่งต่างกับการที่เราเชือดสัตว์กินกันในงานบุญอันนี้อีกเรื่องหนึ่งดังนั้นจึงถูกกำหนดลักษณะของ อุดฮิยะห์หรือกุรบันเอาไว้ด้วย ประการแรกเลยพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ สัตว์ที่จะนำมาเป็นอุดฮิยะห์เนี่ยเราจะเรียกว่าบาฮีมะตุนอันอามก็คือปศุสัตว์สัตว์ที่มี4เท้า ได้แก่วัว อูฐนะบ้านเราคง ไม่ได้ทำกุรบานอูฐกันเพราะว่าอูฐนั้นไม่ได้เป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงกันหรือเชือดกินกันตามปกติแต่วัวเนี่ยอันนี้จะพบเจอเยอะนะครับแล้วก็แพะแกะ นะนี่คือสัตว์ที่ถูกกำหนดให้เป็นอุดฮิยะห์เป็นปศุสัตว์ที่เราสามารถหาได้นะครับคราวนี้ในบ้านเราก็จะเป็นวัวนะครับซึ่งวัวเนี่ยถูกแบ่งเป็น7ส่วน แปลว่าเราสามารถใส่ชื่อคนในการทำกุรบันเนี่ย7คนในวัวตัวหนึ่งบางคนบอกอาจารย์10คนได้ไหมไม่ได้พี่น้องได้แค่7คนเท่านั้นแต่ถ้าคนหนึ่งจะทำ1ตัวเลยก็ได้ไม่มีปัญหาทำเยอะไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าจะหุ้นกันนะก็คือวัวเนี่ยได้7ส่วนหรือ7หุ้นนะครับแล้วก็ในอูฐก็เช่นเดียวกันส่วนแพะแกะก็คือต่อคนต่อตัว1ส่วนนะครับ คราวนี้ สิ่งหนึ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้ก็คืออายุของปศุสัตว์ ซึ่งก็จะแบ่งแบบนี้พี่น้องนะ1ก็คืออูฐอูฐเนี่ยมีระยะเวลาก็คือครบ5ปีบริบูรณ์ นะมีอายุของอูฐก็คือ5ปีถ้าน้อยกว่านี้เอามาเชือดกุรบานนั้นถือว่าไม่ซ้อใช้ไม่ได้ นะจะไม่ได้เป็นกุรบานก็เหมือนกับสัตว์เชือดโดยทั่วไป ประการต่อมาวัวเนี่ยเขาดู2ปีนะครับเขาก็จะดูจากลักษณะของผัดฟันนะจะมีฟันอยู่และเปลี่ยนนะดังนั้นอันนี้ต้องให้ผู้ที่เชี่ยวชาญเนี่ยเขาดูถึงอายุนะครับเมื่ออายุได้ก็ถือว่าสามารถนำมาทำกุรบันได้แต่ถ้าอายุไม่ได้เอามาเชือดก็ไม่เรียกว่าเป็นกุรบันเพราะขาดคุณสมบัติ ประการต่อมาแพะพี่น้องครับแพะใน1ปี นะแพะใน1ปีส่วนแกะเนี่ยก็คือ6เดือนนะครับดังนั้น จะดูถึงการเจริญเติบโตเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันดังนั้นพี่น้องเมื่อทำแพะเราก็ต้องดูว่าอายุเท่าไหร่บางทีไปเอาลูกแพะมาทำอันนี้ไม่ได้กุรบัน นะต้องอายุได้ เกณฑ์ของเขานะครับแพะ1ปี แพะ1ปี แกะ6เดือนนะครับวัว2ปีแล้วก็อูฐ5ปีนี่คืออายุที่ถูกกำหนดเอาไว้ ตามมัซฮับของอิหมัมอะห์มัดบินฮัมบัลนะครับ คราวนี้พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ แล้วเมื่ออายุได้แล้วเนี่ยลักษณะของสัตว์ล่ะพูดง่ายๆนะต้องเป็นลักษณะของสัตว์ที่มีความโดดเด่นมีความถ้าในฝูงเนี่ยก็คือตัวที่สวยที่สุด อันนี้ดีที่สุดเลย แต่ถ้าปรากฏว่าอัลลอฮ์ตัวมันก็พอๆกันหมดเลยอาจารย์แล้วฉันจะเลือกแบบไหนล่ะที่จะเอามาเป็นกุรบันพี่น้องครับลักษณะของการที่เราเลือกสัตว์มาเนี่ยจะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ ประการแรกเลยเกี่ยวกับตาของสัตว์ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์ที่มาเชือดกุรบันเป็นสัตว์ที่ตาบอดหนึ่งข้างจะสองข้างหรือตาเข ต้องสังเกตตาของ สัตว์ที่นำมาเชือด ประการต่อมาก็คือเรื่องของขาของมัน ขาของมันพี่น้องต้องขาไม่เป๋ เดินนี่เซฟไม่ใช่พี่น้องนะต้องขาเดินได้สมบูรณ์นะครับไม่ขาเป๋ขา ขาดขา อะไรขาลีบนะอันนี้ไม่ได้ ต่อมาก็คือลักษณะของสัตว์ต้องไม่เป็นโรคเช่นติดโรคจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วพูดง่ายๆว่าจูงมาก็แทบจะล้มแล้วไม่มีแรงเลยเนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะที่ต้องห้าม แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการผอมจนกระทั่งเกินไป ผอมจนไม่มีเนื้อหรือเนื้อติดกระดูกแบบนี้ก็ไม่สามารถเอามาทำกุรบันได้นั้นพยายามเลือกสัตว์ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับเด่นที่สุดนะมาเป็นอุดฮิยะห์เพราะการเชือดตรงนี้พี่น้องครับสิ่งที่อัลลอฮ์หวังในการเชือดอุดฮิยะห์เนี่ยก็คือความยำเกรงของผู้ที่เป็นบ่าวพี่น้องเพราะว่าเลือดเนื้อเนี่ยไม่ได้ถึงอัลลอฮ์นะแต่ เนื้อที่เราได้เนี่ยก็คือเนื้อที่เรานั้นนำมาทานนำมาบริจาคนำมาปรุงอาหารแล้วก็แจกจ่าย คนที่ยากจนรวมถึงคนที่ไม่ได้เอ่ยขอและคนที่ขอคนที่ยากจนก็แจกได้คนที่มีกินก็แจกได้คนที่เป็นญาติพี่น้องเราก็แจกได้หรือตัวเราเองจะทานเองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนั้นฝากเรื่องกุรบันเอาไว้พี่น้องนะให้เป็นเหมือนกับภารกิจในรอบปีเลยว่าปีนึงเนี่ยฉันอยากจะทำกุรบันให้ได้ทุกปีเลยพี่น้องนะแต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีความสามารถพี่น้องก็ มองต่อไปอาจจะใช้การออมทรัพย์เก็บทรัพย์เก็บตังของเราในแต่ละเดือนปีนี้เราไม่ได้ปีหน้าอินชาอัลลอฮ์หวังว่าเราจะทำกุรบันได้นะครับแล้วก็ขอให้เรานั้นพยายามคัดเลือกสัตว์นะที่ดีแล้วก็มอบหมายอามานะห์ให้กับคนที่เขาไปหาเนี่ยได้ตรวจสอบตรงนี้ให้เราด้วยแต่ถ้าเกิดเรามอบหมายตรงนี้ไปแล้วเขาเป็นคนที่มีความรู้แน่นอนเขาก็จะเลือกสัตว์ที่ดีที่สุดให้กับเราแต่ถ้าเราเลือกเองได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ฝากตรงนี้เอาไว้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.